พอโบจบมาจากสิงคโปร์เนี่ยโบขอมาม่าเรียนต่อที่สิงคโปร์เพราะโบรู้สึกว่าการศึกษาสิงคโปร์เนี่ยดีมากเลยแม่มันเหมาะกับเราแล้วเราก็เรียนได้ดีเราจะเข้ามหาลัยระดับโลกเราจะไม่กลับมาแล้วเมืองไทยแม่ก็บอกว่าไม่ได้ทุกคนต้องกลับมาเมืองไทย <laughs> เพราะว่าเขาอยากให้เราเป็นคนไทยก็อยากให้เรากลับมาพัฒนาประเทศไทยเขาก็พูดอย่างนี้เลยนะเราก็บอกว่าศักยภาพเรานะแม่มีระดับโลกนะเราจะกลับมาทำไม <laughs> เราเป็นเด็กอะนะแต่ว่าเงินทุนเนี่ยเขาเป็นคนส่งเขาแค่ตัดเงินทุนยังไงเราก็ต้องกลับเราก็กลับตอนนั้นโบคิดอย่างเดียวนะทำยังไงก็ได้ให้ไปเมืองนอกโบไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยตอนนั้นจบม.4 ที่นู่นเท่ากับม.6 บ้านเราแล้วก็มาเข้ามหิดลอินเตอร์ที่นี่เราก็บอกแม่นะว่าขอเงินหน่อยแม่เราจะไปเที่ยวรอบโลกเปิดโลกเนี่ยมันดีมากเลยขอสักเท่าไหร่กี่ล้านนี่แล้วก็พูดอย่างนี้เลยนะพูดทีเล่นทีจริงแม่เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจนะอะไรต้องทำเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ให้เขามีลูก3คนถ้าฉันให้เธอไปเนี่ยฉันต้องให้คนโตกับคนเล็กไปด้วยฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกถ้าหม่าไม่ให้เนี่ยเราจะทำทุกอย่างนะให้ได้ไปต่างประเทศแต่ไม่ผิดกฎหมายนะขอแค่ว่าเธอให้ไปแม่บอกว่าโอเคถ้าเธอไม่ยุ่งกับเงินฉันเนี่ยฉันโอเคหลังจากนั้นโบก็เลยเริ่มขอทุนโบไม่ได้คิดเลยนะว่าจะได้หรือไม่ได้แค่อยากลองซึ่งทุนแรกที่โบขอเนี่ยก็แน่นอนว่าโบไม่ได้ทุน UN ไปอังกฤษติด3คนสุดท้ายด้วยรอบสัมภาษณ์ทุนมันค่อนข้างใหญ่อะนะแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้เราก็ผิดหวังไม่กินข้าว2วันไม่คุยกับใครเลย2วันแม่ก็บอกว่าเนี่ยเธอไม่ต้องไปสมัครอะไรละถ้าเธอรับกับความผิดหวังไม่ได้เธอไม่ต้องไปสมัครทุนไหนหรอกมันไม่ใช่ว่าทุกทุนที่เธอสมัครแล้วเธอจะได้เขาสมัครเป็นร้อยเธอได้3คนสุดท้ายมันก็คือโอเคนี่คือดีแล้วเลยพอเขาพูดประโยคนี้มาเราก็ get โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาใหม่เราก็เลยไปสมัครทุนใหม่แล้วมันก็ได้ความจริงเด็กคนหนึ่งปีหนึ่งได้1ทุนก็เยอะแล้ว16ทุนเนี่ยปีหนึ่งเราได้3ทุนแล้วนะซึ่งในอัตราเนี้ยสำหรับนะเราคิดว่ามันคือเยอะทุนที่เราสมัครส่วนใหญ่จะเป็นทุนสิ่งแวดล้อมเราชอบทะเล เราก็จะไปทำโปรเจกต์ที่มันเกี่ยวกับทะเลอย่างเช่นไปปลูกปะการังอนุรักษ์แมวน้ำอนุรักษ์ปลาฉลามข้อดีก็คือเราชอบอยู่แล้ว portfolio เรามาด้านนั้นเพราะฉะนั้นเวลาไปสัมภาษณ์มันก็จะโดดเด่นกว่าเด็กคนอื่นๆเพราะว่าเราชอบเนี่ยคำถามที่เขาถามอ่ะเราจะตอบได้แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันไม่ง่ายนะเหมือนทุกทุนที่เราได้ มันก็คือคุณไป fight มาตอนที่ไปขอทุนต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูเกรดเพราะทุกคนอ่ะเกรดดีอยู่ละเทคนิคคือคุณต้องรู้จักตัวเองมากพอที่คุณจะสามารถ express ว่าเนี่ยคือตัวตนของคุณ คนพวกนี้จะโดดเด่นคนไหนคนจริงคนไหนคนปลอมอ่ะเขาดูออกถ้าเราอยากไปขอทุนดีๆนะเราต้องชำนาญในเรื่องที่เราไปขอพอเราได้ไป1ทุนก็รู้แล้วว่ามันดีมันสนุกจริงๆเด็กอ่ะต้องรู้ก่อนว่าเราชอบอะไรเพราะถ้าคุณชอบสิ่งนั้นอ่ะ คุณทำมันโดยที่คุณไม่รู้สึกเหนื่อย16ทุนเนี่ยโบไม่ได้รู้สึกเหนื่อยนะที่ต้องขอ โบรู้สึกสนุกมากที่ทุกวันเนี่ยจะต้องมากรอกใบสมัครแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมาลุ้นได้ไม่ได้แล้วไม่ได้รู้สึกกดดันโบรู้สึกแค่ว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็คืออยู่ที่เดิมไม่ต้องสมัครทุกทุนว่าคุณไม่ได้ชอบทุก topic กว่าคุณจะหาตัวเองเจอมันก็ใช้เวลาไม่ได้ก็คือแค่ไม่เหมาะกันมันแค่ไม่ match กันมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งแค่ทุนเนี่ย มันไม่ match กับเราณปีนี้ด้วยนะ ช่วงที่ไปอ่ะเป็นช่วงที่ยังเรียนมหิดลอยู่ ช่วงที่เรียนป.ตรีเพราะฉะนั้นในช่วง 3 ปีเนี่ยโบก็สมัครทุนไปเรื่อยๆ ข้อดีของมหิดลก็คือเขาให้เราไป เขาให้เรา skip 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ได้ หรือถ้ามากสุดถ้าเป็นทุนวิจัยเนี่ยที่เราไปอนุรักษ์แมวน้ำก็จะเดือนหนึ่ง ต้องรู้ว่าเราเรียนเป็นหลัก เราไม่ใช่ไปขอทุนเป็นหลัก เราต้องจัด priority in life ให้ถูกว่าชีวิตเราต้องการอะไร จากบ้านโบเนี่ยบ้านเขาสอนว่าหนึ่งคือเธอเป็นคนดี เธอเรียนไม่เก่งก็ได้ แต่เธอต้องเป็นคนดี แล้วก็เรื่องการเรียน หลังจากนั้นก็เป็นกิจกรรมที่เธอจะทำแต่ละบ้านอ่ะเขาจะมี value ไม่เหมือนกัน ถ้าเราสมัครทุนแล้วเสียการเรียนเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่ามันใช่สิ่งที่เราต้องการในชีวิตไหม แล้วคุณพ่อคุณแม่โอเคไหม ถ้าเราจะสมมติdrop การเรียนไปเลย แล้วไปสมัครแต่ทุน มันต้องมาคิดแต่ละบ้าน คือของเบลเบลทำทั้งคู่ เบลไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักไป เพราะว่าอันนู้นเราก็ชอบ เรื่องเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากที่เราจะเรียนไปด้วย ขอทุนไปด้วย แต่ถ้ามันหนักไปสำหรับเรา เราก็แค่มาจัดว่าอันไหนสำคัญกว่ากัน เพราะทุนเนี่ยมันมีเวลาจำกัด เราทำได้แค่อายุ 25 มันจะจบเยาวชนที่ 5 ปีเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่อายุ 20 จนมันก็คือจบ 25 16 ทุนเนี่ยคือทุนที่เราได้ แต่เรายื่นมากกว่านั้น 70%เราได้ อัตราส่วนที่เราได้ถือว่าสูง